ระยะที่ผมส่องระยะนี้นะครับผม พี่ๆสายล่าไม่พลาดแน่นอนนะครับ เส้นเล็งดำคมชัดนะครับ กระจกใสมากๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ ส่องโดยเจ้ากล้องยิงเร็วตัวนี้เลยครับพี่ นี่ครับ Discovery vtz สี่คูณสามสิบสอง ตัวธรรมดานะครับ แล้วก็มีตัว aoe นะครับ มีสองตัวให้เลือกนะครับผม มีทั้งแบบมีปรับหลา แล้วก็ไม่มีปรับหลานะครับ นี่ สวยงามมากๆเลยนะครับผม ตัว aoe นี่จะมีปรับหลาหน้าให้นะครับ แล้วก็มีไฟในเส้นเล็งนะครับผม นี่ใช้งานง่ายมากๆครับพี่ นะ ระยะส่องเจ้าสองตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ ห้า เมตร จนถึง เจ็ดสิบ เมตร สบายๆเลยนะครับ เป็นกล้องยิงเร็วที่กระจกใสอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม นี่ อ่า เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปิก V.1 นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ น้องจะเอาเจ้ากล้องยิงเร็วสองตัวนี้นะครับ มารีวิวให้ดูนะครับผม นี่ Discovery vtz สี่คูณสามสิบสอง ตัวธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัว aoe นะครับผม อ่า จะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวน้องรีวิวให้ฟังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวของแถมก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ของแถมนะครับก็จะมีนี่เลยครับ ผ้าเช็ดเลนอย่างดีนะครับผม แล้วก็สมุดคู่มือนะครับ ขาจับนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องคอท่อยี่สิบห้ามิลนะครับ ก็จะแถมเป็นขาจับคอท่อยี่สิบห้ามิลไปให้ ส่วนรางใครสิบเอ็ดมิลหรือยี่สิบมิลก็แจ้งมาได้นะครับผม มีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แล้วก็นี่เลยครับผม ไฟฉายคาดหัวนะครับ สายคาดหัวกับสายชาร์จจะอยู่ด้านในกล่องนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับ ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ วันนี้ระดับน้ำอาจจะเปลี่ยนสีหน่อยนะครับผมนะ สีเดิมก็มีครับผม ลองสั่งแบบนี้มาดู อ่ะ แล้วก็นี่เลยครับ มีฝากระดกให้ด้านหน้าด้วยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เล็กสั้นนะครับ ใครที่ชอบนะครับ กล้องเล็กๆสั้นๆนะครับ ใช้งานง่ายนี่เลยครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อีกตัวนะครับผม มา เดี๋ยวผมบอกคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับผม ก็แตกต่างกันตรงที่ว่าตัว aoe ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัว aoe นี้จะมีปรับหลาหน้านะครับผมที่แตกต่างจากตัวธรรมดา แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีไฟในเส้นเล็งนะครับผม นี่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่จะมีไฟในเส้นเล็งนะครับ ตัวนี้ สีแดงสีเขียวนะครับ นี่นะครับ แตกต่างกันแค่นี้นะครับผม ส่วน ระยะการส่องก็เท่าๆกันครับพี่นะครับ ระยะส่องสองตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ห้าเมตรจนถึงเจ็ดสิบเมตรนะครับ แค่ตัวนี้จะมีปรับหลาหน้าช่วยเพิ่มความชัดเจนให้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ คนที่ชอบใช้งานง่ายๆธรรมดาธรรมดานี่เลยครับผม กล้องยิงเร็วนะครับ มันฟิกตายตัวอยู่แล้วนะครับ นี่ระยะ ห้าถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับ สองตัวนี้จะเป็นระบบปรับในทั้งคู่นะครับผมก็เปิดฝาออกมาปรับนะครับ นี่ระบบปรับใน ใช้งานง่ายครับพี่ใช้งานง่ายมากๆ นี่ปรับใน เห็นไหมครับ คือลงซ้ายขวาก็ปรับในเหมือนกันนะครับ นี่ ซ้ายขวาก็ปรับในนะครับผม ความยาวก็พอๆกันครับพี่ ไม่ต่างมากนะครับ เห็นไหมครับ ความยาวห่างกันประมาณ ไม่ถึงเซนน่ะนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมีปรับหลาหน้านะครับ ช่วยเพิ่มความชัดเจนนะครับ ก็ปรับในเหมือนกันนะครับผม ราคาย่อมเยานะครับ นี่เออโทษครับ ราคาย่อมเยานะครับ นี่ ราคาย่อมเยาใช้งานง่ายนะครับผมตอบโจทย์นะครับ สายล่าอย่าพลาดนะครับผม นี่สวยงามมากๆเลยครับ ฮ่าถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะครับ พี่ๆหากใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับผมนะ เดี๋ยวน้อง จะแปะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้เพิ่มเติมนะครับ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Spice Telescopic ไม่มีอะไรมากครับพี่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ